ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ ในคลิปนี้ก็ หลังจากที่ ช่วงเช้านะครับปลูก กล้วยพันธุ์ หอมทองนะครับกล้วยหอมทองนะครับ ปลูกหาต้นเนาะครับเนาะ บ่พอข้าวนะครับ ได้รับพัสดุเนาะครับเนาะ ได้สั่งของมาครับ ข้างในก็จะเป็นหยังก็เดี๋ยวพี่น้องก็ติดตามนำกันเนาะครับเนาะ เอาไว้เป็นสมาชิกใหม่ครับผม สมาชิกใหม่ แกะเลยครับพี่น้องครับ ลุ้นกันครับพี่น้องครับกล้องก็อาจจะเป็นกล้องที่ คุ้นๆเนาะครับเนาะ ก็ สั่งมาจากทางเพจเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับโอ้เพิ่นเอามาแบบนี้เลยสิครับ ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ อ้าวนี่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้จะเป็น หน่อกล้วยครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยพันธุ์ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าพัน50ครับพี่น้องครับ อันนี้ครับพี่น้อง เพิ่นจะเป็นหน่อน้อยๆนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดมาแบบนี้ครับพี่น้อง ทั้งเบิดก็มี เดี๋ยวเอาออกมาเบิดเลยครับพี่น้อง เพิ่นบ่แถมให้บ่ <laughs> ครับก็จะเป็นหน่อ กล้วยน้ำว้าครับผม กล้วยน้ำว้าพัน50ซึ่งพันธุ์นี้หน่วยจะใหญ่ครับพี่น้องครับหน่วยจะใหญ่ ก็จะลองเอามาปลูกมึงครับพี่น้องครับ ก็เว้าถึงเรื่องราคาเนาะครับเนาะพี่น้องก็ทั้งเบิด10 หน่อนี่400ครับผม420รวมค่าส่ง ถ้าเป็นโอนเลยนี่ประมาณ390ครับแต่ว่านี่คือ มาส่งของก่อน พอฮอดได้รับของปุ๊บก็เพิ่นก็บวกไปอีก30 บาทครับ ผมก็เอาแบบได้ของก่อนนี่แหละครับก็จังค่อยจ่ายเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องก็สังเกตเบิ่งก็ เริ่มถ้าปลูกไปปุ๊บก็เดี๋ยวจะ เกิดแตกออกมาเนาะครับเนาะ ก็คือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ เพราะว่ากล้วยส่วนมากเวลาปลูกเพิ่นก็จะตัดดูแล้วเนาะครับจะได้กับบ่ตายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งการปลูกครับเดี๋ยวก็จะเวลาปลูกก็จะถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ติดตามการปลูกต่อไปนะครับสำหรับกล้วยน้ำว้าพัน50นะครับ โอปอปลูกหาต้นก็ห้อยปูนขาวกันครับอันดับแรก ห้อยปูนขาวเห็ดทั้งเบิด10หลุมครับพี่น้อง ครับก็ เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ต่อไปยังโอปอ
ลงฝุ่น
ใส่ฝุ่นเนาะครับพี่น้อง
ปุ๋ยคอก
ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ
เอิ้นว่าปุ๋ยคอกหรือเอิ้นว่าฝุ่น
ปุ๋ยคอกนะครับ ครับแล้วก็ถมไปครับ ถม ถมไปนั่นแหละ ฝั่งนี้น้ำ ฝั่งนี้น้ำ ยกขึ้นหน่อยนึงครับโอเค อีกเอาลงอีกเต็มหลุมเลย ครับ ครับ ปลูกไว้อีกจังหน่อยเดี๋ยวค่อยปาดเนาะครับเนาะพี่น้อง เอาลงมาทางนี้น้ำนางนั่ง เคลียร์ลงมาให้เบิดเลย ครับ หลุมต่อไปครับพี่น้องครับ เอาไว้ทางนอกก่อนก็ได้ บ่เคลียร์ดีๆเนาะถุงมือกับบ่ใส่ เด็กน้อยครับ ใส่
มันพอน
บ่ถนัดเพิ่นว่า เอา ไปทางพุ่นน้ำ นั่นล่ะ โอเคตบจังหน่อยกดจังหน่อยละ ตั้งตรงๆตั้งตรงๆ
ตรงแล้วนี่
โอเค สองต้นผ่านไป ต้นที่สามครับบัดนี้ เอาลง โอเคเดี๋ยวบ่ต้องเดี๋ยวหนาม โอปอเป็นคนจับ เป็นคนจับ โอปอจับก็คือโอปอปลูกนั่นละ เคลียร์ดินให้ ใส่มืออันตรายครับแล้วหนามปักมือ
เฮ็ดหลุมไว้ให้ฮอดพร้อม แต่แล้วมันก็สิใหญ่หม้องนี้ติพ่อ
แม่น ครับกันพอดีเอาไป
หลุมสุดท้าย หลุมนู่น
หดน้ำจังหน่อยครับเอาอีกหลุมนึงครับของโอปอ เอามาละ
เอาหน่อใหญ่ๆอ้วนๆ
ให้คัดนอก่อนเลยครับ เอาเลย ดึงขึ้นอีกจังหน่อย โอเค ก็ กล้
ทางนี้นะ
วยมันปลูกง่ายเนาะครับเนาะแต่ว่าก็เบิ่งครับว่าเจ้าของปลูกสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะพี่น้อง ทุกอย่างมันมีความยากในตัวแล้วครับเพราะว่า ปัญหาหรือว่า ในการปลูกนี่มีอยู่แล้วนะครับคิดว่าตรงนี้อยู่แล้วปัญหาในการปลูก
เสร็จแล้วก็เอาบัวมาหดเตะ
โอเคเรียบร้อยครับผม
โอ้เบิดแล้ว
หานอครับ ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อ้าวเอาเลยเอาวางเลย
นออ้วน
นออ้วนๆคนมา เฮ็ดแบบเก่าแล้วครับพี่น้องครับเฮ็ดแบบเก่าเลย โอเคเนาะครับเนาะ ก็เป็น ป่ากล้วยเก่านะครับแต่ว่าขุดหนอออกแล้วครับหมองนี้ครับ ก็เหลือแต่ข้างๆ โอเคครับมา
โอ้ยวินตึก
อ้าว เอาลงเลย เอาขึ้นอีกนั่นแหละเอาลงเดี๋ยวโอเค ก็กล้วยหลายมือครับก็เลยอยากให้ปลูกให้เร็วๆนะครับเพราะว่า กว่าจะมาถึงมือนี่ก็โอ้ผ่านไปหลายมือครับ โอเค หันหน้ามาทางนี้ละ อ้าว ลง โอเค ปลูกไว้พอได้กินแม่นบ่ล่ะ ปลูกไว้พอได้กินครับ เหลือก็ขายได้ ก็หวังว่าจะโตสมบูรณ์งามเนาะครับเนาะ ในคลิปนี้ ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าครับผม ก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงคือเก่าครับ บ่เจ็บบ่จนเนาะครับเนาะพี่น้องครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อยากให้น้องโอปอเพิ่น ลาพี่ลาน้องนะครับเนาะ สวัสดี สวัสดีจ้าตัว เว้า
สวัสดีจ้า